เอาละครับมาดูน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับแข่งรถครับ แข่งกับใครบ้างครับแข่งกับน้องกำปั่นนะครับน้องไม้นะครับโอ้โห ไปนะครับน้องมังกรคันสีเหลืองครับโอ้โหอยู่ลำหนึ่งครับสุดยอดจริงๆครับโอ้โห ไปนะครับไปแล้วครับ
รถกูแรงหรือไม่อ่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องมังกรครับเป็นยังไงบ้างครับ โอ้ใส่ใส่ใส่มงกุฎราชาด้วยครับของจริงครับของจริงครับ
ของจริงของจริง
โอ้โหน้องก็บอกว่าของจริงครับอ่าครับดูใกล้ๆกันครับ โอ้นี่น้องมังกรไปแล้วน้องมังกรไปแล้วครับโอ้โห เอามาลุ้นกันนะว่าใครจะได้ที่หนึ่งนะครับ โอ้โหครับดูครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์อยู่อันดับเท่าไหร่ครับ
เจ็ด
อันดับเจ็ดครับ น้องมังกรบอกว่าชิวๆครับขอ คือ คือแบบว่าน้องมังกรบอกว่าแบบว่าชิวๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าเส้นชัยที่หนึ่งครับ ขับเล่นก่อนขับเล่นก่อนน้องมังกรว่างี้ครับ อ่าตกครับตกครับตีลังกาครับโอ้โหตีลังกาไปแล้วก็สองคันนะครับ โอ้โหโมจอย โอ้หมุนหมุนครับน้องมังกรโดนชนครับโอ้โหหมุนหมุนโอ้ยครับ อ่าครับจะแข่งต่อได้หรือเปล่าครับไปต่อได้ครับหมุนอีกแล้วหมุนหมุนตุ๊ชว่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ตามเพื่อนเร็วตามเพื่อนเร็วมังกรตามเพื่อนเร็ว ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ตั้งใจเล่นครับตั้งใจขับนะครับตั้งใจขับนะครับโอ้โหสูงครับสูงครับเมื่อกี้ครับ อ้าวเซงละคันหนึ่งนะครับโอ้โหจะตกขอบครับปรับตรงไงตรงกลางนะครับโอ้โห
คันนี้เอาไว้สำหรับดริฟอย่างเดียวนะเนี่ยคันนี้
เอ้ยไว้แข่งเลยสิจะดิไปทำไมเนี่ย เอาไปแล้วไปแล้วครับ เพื่อนๆบอก ขอขับชิวๆเออ เอาเร่งดีๆขับแรงๆหน่อยสิสองมังกรทองบุรีรัมย์ เอาครับเริ่มแซงแล้วแซงไปหนึ่งคันแล้วครับโอ้ตามติดๆครับ ขอโทษนะครับรถพี่แรงครับแซงทางโค้งนะครับโอ้โหทาง อันนี้เมื่อกี้เป็นทางลูกคลื่นนะครับโอ้โหน้องมังกรบอกว่าขอขับชิวๆครับ เอาจะแซงไม่แซงครับแซงไม่แซงครับไปแล้วครับโอ้โหน้องมังกรบอกว่าโอ้โหตีลังกาไปสองคันครับโอ้โหตามมาแล้วครับติดๆเอ้า ตีลังกาเหมือนกันครับน้องมังกรบอกว่าเฮ้ยก็ไม่บอกว่าตีลังกาได้นะครับ ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหน้องมังกรบอกว่า ขับด้วยความเร็วนะครับห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แซงครับจะแซงครับโอ้โหน้องมังกรจะตามทันหรือเปล่าครับมาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันนะครับนี่คือของจริงครับนี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับโอ้โห เอาไปครับให้ไปแล้วครับโอ้ให้เสียงภาษาไทยโอ้ยคุณพ่อนะครับของจริงนะครับโอ้มาลุ้นกันครับโอ้โหมันคราวนี้ไม่มีแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับโอ้โห น้องเอาไปครับไปแล้วครับ โอ้ทำไมขับช้าจังเลยเหมือนมันช้ามากเลยเนี่ย อันนี้มัน
มังกรทองบุรีรัมย์อันดับที่เจ็ด
เอ้าโหมีคนพากให้ด้วยนะครับเฮ้ยรถใครตามหลังมาเนี่ยรถใครตามหลังมาเบอร์ห้าสิบเอ็ดอะ โอ้เบอร์สองครับเบอร์สองเบียดน้องมังกรครับโอ้ยมีคนเบียดน้องมังกรครับตกขอบก็ไม่ตกครับโอ้โหไปได้ครับน้องมังกรบอกว่าขอชิวๆเอาหมุนหมุนน้องมังกรหมุนหมุนจอย เกือบตกถนนครับโอ้โหไปแล้วครับ มังกรบอกว่าไงไงขับเบียดเหรอ ขับเบียดเหรอต้องเจอของจริงขับเบียดต้องเจอของจริงครับ โอ้กลิ้งครับกลิ้งกลิ้งรถน้องมังกรกลิ้งครับกลิ้งครับ
ไอ้ไม้เขาจะมาบอก
กลิ้งครับกลิ้งเป็นลูกชิ้นเลยนะครับ
เขาเบียดในบางพัง
ไปครับไปแล้วครับ
แต่เขาแบบก็แบบแต่เขาก็กลับมาเหมือนเดิมได้นะครับเออ
อ่านะครับมาดูกันต่อครับ <laughs> มีแต่คนเบียดน้องมังกรทองเลยอ่ะเอาไปแล้วครับ ไปแล้วครับน้องมังกรทองนะครับอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับ
ห้า
อันดับที่ห้าแล้วนะครับเอาครับอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทนะครับ อันดับหนึ่งอยู่แค่ปลายจมูกนะครับของจริงครับ เอาแซงครับแซงครับโดนแซงนะครับอ้าวแซงครับอันดับหนึ่งแน่นอนครับอ้าวอ้าวพลิกพลิกจะพลิกมาอันดับหนึ่งครับแล้วกระโดดครับปุ๊ยโอ้โห โอ้ยจนตูดมีคนจนตูดครับพลิกพลิกแล้วมีคนมาดันตูดให้ครับมังกรบุกบุกบุกครับเขาว่างี้ครับ อ่าไปแล้วไปต่อครับ อ่าน้องมังกรขึ้นมาอันดับสี่ครับอันดับสี่แล้วอันดับสี่แล้วครับโอ้
พอใจเย็นใจเย็น
ฮะ ใจเย็นใจเย็นโอเคโอเคโอเคอ่ามาลุ้นกันครับมาชมกันต่อครับโอ้โห ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณพ่อนะครับโอ้โห อ๋อจะแซงไม่แซงครับอ้าวสองคันเบียดกันไปครับอ้าวโอ้ยเฮ้ยเห็นน้องมังกรเบียดไอ้เบียดน้องมังกรไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ มันมีคนเบียดครับมีคนเบียดครับเมื่อกี้ครับโอ้โหเอ้ย
โอ้
อ้าวเป็นไงครับเป็นไงครับของจริงครับ
คนเบียดไม่ตึงเลย
อ่าเป็นไงครับดาดาบที่อะไรครับ
อันดับที่ห้า
โอ้โหของจริงครับของจริงนะครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ